เชื่อหรือไม่คะ ทุกวันนี้ยังคงมีแม่มดพ่อมดอยู่ตลอดทั้งโลกเลยเชียว อย่าไปนับประเทศในแอฟริกาหรืออเมริกาใต้เลยนะคะ ดูแต่ประเทศที่ศิวิไลสุดขีดอย่างสหรัฐอเมริกาและอังกฤษนี่เถอะ เดี๋ยวนี้มีผู้อ้างตนว่าเป็นแม่มด และพวกนี้ก็ตั้งสำนักงานทำมาหากินกันขึ้นอย่างออกหน้าออกตา มีสาวกเป็นหนุ่มวัยสาว สมัยใหม่ออกเยอะแยะไป แหล่งที่มีปีศาจซ่องสุมมากนั้น หรือหนีไม่พ้นป่าช้านั่นแหละ จัดได้ว่าเป็นสถานที่ซึ่งมีภูตผีปีศาจนานาชาตินานาชนิด คอยหลอกหลอนคนอย่างอิสระเสรี รวมกันแล้วฝรั่งก็เรียกว่าผีสิงป่าช้า นับแต่สมัยโบราณนานมาแล้ว ป่าช้าจัดได้ว่าเป็นสมาคมสโมสรชั้นดีของปีศาจเขาละ ผีร้ายกาจประจำป่าช้าที่คนโบราณกลัวกันนักกันหนา ก็คือผีกินศพ พวกนี้จะคอยจ้องดูว่ามีใครเอาศพมาฝังใหม่ๆบ้าง ตกกลางคืนก็จะขุดศพขึ้นมารุมกินโต๊ะกันอร่อยเชียว ชาวกรีกโบราณมีปีศาจร้ายในทำนองเดียวกันนี้เรียกว่าลาเมีย เป็นปีศาจสตรีครึ่งคนครึ่งงู มักชอบกินศพเป็นที่หนึ่ง และมีอิทธิฤทธิ์ที่ทำให้ญาติของศพไม่กล้าจะทำอะไรนางเสียด้วยซ้ำ ซอมบี้หรือศพเดินได้ ใช่ว่าจะมีในหนังสมัยใหม่ในยุคนี้นะคะ ปีศาจซอมบี้มีมานานตั้งแต่สมัยอาณาจักรบาบิโลเนียโน่นแล้วล่ะ ชนพวกนี้เรียกบรรดาศพเดินได้ว่าอิกิมู อิกิมูพวกนี้ชอบเดินเพ่นพ่าน ชักชวนให้ชาวบ้านก็หัวโกรนในยามค่ำคืน ต่อมาในสมัยหลังเมื่อมีลัทธิวูดูเกิดขึ้นในเกาะไฮติ ก็เชื่อกันว่าพ่อมดหรือผีตามลัทธิวูดูสามารถปลุกซากศพคนตายให้ลุกเดินได้เรียกว่า Living Dead เดี๋ยวนี้ก็ยังเชื่อกันว่าพ่อมดวูดูสามารถสร้างปีศาจประเภทซอมบี้ซึ่งเป็นประเทศเดียวกับ Living Dead นี้ขึ้นได้ ผีโบราณที่ตรีเนตรนำมาเสนอ ไม่ใครจะมีชื่อเสียงเท่าใดนัก คือเป็นผีประเภทประจำทะเลทรายในดินแดนตะวันออกกลางนี่เอง มีเรื่องเล่ามาตั้งแต่สมัยมหาอาณาจักรอัสซีเรีย ก่อนผีในทะเลทรายแถวนั้นล้วนมีรูปร่างอันน่าเกลียดน่ากลัว น่าขนลุกขนพองสยองเกล้า มากเสียจนบรรยายไม่ถูก ความน่ากลัวของมัน ใครได้เห็นก็ถึงกับตกตะลึงตัวแข็งกลายเป็นก้อนหินอย่างฉับพลัน ปีศาจทะเลทรายซึ่งมีจำนวนมากเป็นกองทัพนี้ มันเหิมเกริมถึงขนาดยกพลเข้าตีตะลุยบ้านเมืองในแถวริมทะเลทรายเลยทีเดียว ไม่ใช่ตีเอาไว้ในอำนาจหรอกนะ แต่เป็นการตีเพื่อหลอกตามประสาภูตผีทั้งหลายทั้งแหละ ถ้าไม่หลอกคนเล่น ก็ไม่ใช่ผีนะสิ ดังนั้นวันร้ายคืนร้าย กองทัพผีแห่งทะเลทราย ก็ยกพวกมาล้อมเมืองไว้ เพื่อจะหลอกให้คนทั้งเมืองตกใจ ตรีเนตรและนึกชมสติปัญญาของนักบวชแห่งอัสซีเรียซะจริง ที่หาทางเอาชนะกองทัพผีเหล่านี้ได้ ผีพวกนี้มันไม่เคยรู้หรอกว่ารูปร่างหน้าตาของพวกมันเป็นยังไง ดังนั้นนักบวชจึงบอกให้กษัตริย์อัสซีเรีย เอาโล่ของทหารทั้งกองทัพเท่าที่มีอยู่มาขัดให้เงาวับ พอถึงเวลาทัพปีศาจยกมาชัยโยโหร้องที่หน้าประตูเมือง ครั้นไม่เห็นมีคาถาอาคมอะไรที่จะป้องกันเมืองไว้ได้ มันก็ฮึกเหิม รีบกระโดดโลดเต้นเข้าไปทันที พอเห็นโล่ขึ้นเงาวับที่แขวนอยู่เต็มกำแพงเมืองก็แปลกใจ จึงเมียงมองเข้าไปดูด้วยความอยากรู้อยากเห็น ฝูงปีศาจเมื่อเห็นเงาตัวเองก็เกิดตกใจเงาตัวเอง พากันวิ่งเตลิดเปิดโปงหนีไป ปีศาจที่เป็นทัพหลัง เห็นทัพหน้าแตกกระเจิงก็ได้แต่งุนงง จึงยกหนุนเนื่องเข้าไปดู ครั้นเห็นเงาตัวเอง ก็ตกใจที่นั่งเดียวกันกับทัพหน้า ต่างก็ตกใจ กลัวจนหนีโดยเร็วที่สุดไม่หวนกลับคืนมาอีก เงาของมันกลับทำลายมันเอง ปีศาจที่จะเสนอตัวต่อไปนี้ เป็นพนักงานดูเงาดามาลาของซาตานทีเดียว ซึ่งมีนามว่าอดราเมเลส รูปร่างออกจะเท่อยู่หรอก แถมประดับประดาร่างกายด้วยแผ่นหางนกยูงเสร็จเลิศไปเลย ผีญี่ปุ่นที่ไม่คุ้นชื่อคือตัวกัปปะ มีหุ่นตลกมากกว่าน่ากลัว คือรูปร่างเหมือนถังเบียร์ แต่นิสัยใจคอของพี่แกไม่น่าขันอย่างรูปร่างนะครับ ชอบจับคนกดน้ำตายและดูดเลือดกิน ผีโบราณของชาวอังกฤษออกจะอนาจารสักหน่อย วิลโอเดอะเว็บ มันเป็นผีที่ชอบอยู่ตามริมน้ำ มีนิสัยไม่ดี ชอบหลอกลวงชาวบ้าน ให้ตามไปตอนกลางคืน แล้วหลอกให้ตกน้ำตาย ปีศาจตัวนี้ร้ายมาก มันไม่ได้ทำเพื่อไปกินเลือดคนเหมือนผีกัปปะหรอก สิ่งที่ทำให้เจ้าตัวนี้เป็นสุขที่สุดก็คือการได้ยินเสียงกรีดร้อง ด้วยความตระหนกตกใจของเหยื่อนั่นเอง เมื่อพูดถึงผีอังกฤษแล้วก็ขอกล่าวต่อไปเลยว่า อันประเทศเก่าแก่นี้ยอมขึ้นชื่อลือชาด้านภูตผีปีศาจมากกว่าใครในยุโรป โดยเฉพาะตามสถานที่ก่อนประวัติศาสตร์อันลึกลับหลายแห่ง มักจะเป็นสถานที่อันดีที่ผีจะสิงอยู่เสมอ ใครผ่านไปทางนั้น ยามค่ำคืน หวังได้ปอดแหกวิ่งหน้าตั้งไปตามๆกัน อย่างเช่น ผีที่ท่านเห็นหรือเคยได้ยินมาล่ะค่ะ เป็นผีที่รูปร่างหน้าตาชอบกล และมักกลืนร่างไปกับหินใหญ่ๆ ที่มันแอบแฝงอยู่เสมอ เห็นจะต้องขอจบตำนานผีจะปีศาจนี้ เพียงเท่านี้ก่อน เพราะหน้าที่ของปีศาจก็เป็นอย่างเช่นเล่าให้ท่านอ่าน ไว้คราวหน้าเราจะได้สัมผัสกับเรื่องราวภูตผีปีศาจในอีกแง่มุมอื่นๆ ได้โปรดติดตามด้วยนะคะ